สวัสดีครับผมสำหรับตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ 3 นะครับ SIT110 นะครับ เราก็จะเรียนเรื่องของตรรกศาสตร์เรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูล เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทดลองกันดูว่า เราจะนำเอาข้อมูลที่ได้นะครับ อย่างที่ผมบอกแหละในสไลด์เนี่ยที่บอกว่า ถ้าเกิดสมมติว่าเราได้ข้อมูลออกมาแล้วนะครับ เราจะมาทดลองตามกระบวนการต่อไปนี้นะครับ ก็คือ เราจะเริ่มต้นในการที่สร้างตารางข้อมูลด้วย Google Sheet นะครับหรือ Excel นะครับ แล้วเราก็จะทดลองเอาตัวอย่างของข้อมูลที่ทดสอบเนี่ยครับมาใช้งานดู นะครับ ว่ามันจะทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับข้อมูลนี้เนี่ยนะครับ ให้ดูก่อนว่าแผนการเราเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยครับ แล้วก็ทดลองเอาข้อมูลที่ผมทำเป็นตัวอย่างขึ้นมานะครับ แล้วก็ลองเอามาใส่ข้อมูลในเซลล์ต่างๆสำหรับคนที่มีพื้นฐานเรื่องของการใช้งาน Excel แล้วเนี่ยหรือ Google Sheet แล้วเนี่ยอาจจะดูเป็นเรื่องง่ายนะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นแล้วยังไม่เคยใช้งานมาก่อน นะครับ ขอแนะนำเลยว่า Google Sheet หรือ Excel ตัวเนี้ยมันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับ Spreadsheet นะครับ ก็คือเป็นกระดานของข้อมูลนะครับทำหน้าที่ในการที่เราใช้เป็นเหมือนกับกระดาษทดนะครับ แล้วก็สามารถจะคำนวณหรือเก็บรวบรวมข้อมูลได้นะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับทำไมผมถึงต้องบอกว่าให้เอามาใช้ ในรูปแบบของชีตก่อน เพราะว่า ในอนาคตนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเรามัวแต่เก็บกระดาษอยู่ปุ๊บเนี่ยเราก็จะหาข้อมูลเหล่านี้ไม่เจอ แต่ถ้าเราเอาข้อมูลเหล่านั้นนะมาคีย์ในรูปแบบของ ดิจิตอลนะครับหรือดิจิทัลนี่แหละ ก็สามารถที่จะเอาไปประมวลผลใช้งานได้ในอนาคตด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาดูว่าเราจะใช้งานมันเขาเรียก row หรือคอลัมน์ยังไงบ้างในแต่ละชีต แล้วก็มา ทดลองดูว่าการปรับขนาดการใส่สีการจัดแนวตำแหน่งของข้อความเป็นยังไงนะครับ เขาบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าไอ้ตัวชีตตัวเนี้ยถ้าเราสามารถที่จะ หัดทำหรือใช้งานได้บ่อยๆเนี่ย สำหรับวิชานี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สบายง่ายมากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในครูน้อย .com ของผมเองจริงๆเนี่ย ผมทำไว้แบบนี้ครับ ผมมีข้อมูลให้อยู่แล้วนักศึกษาคลิกตรงที่ ไอ้ตัวนี้ครับ exercise file นี่ครับคลิกตรงนี้ปุ๊บมันก็จะมีไฟล์ขึ้นมาให้ชื่อว่า example.csv นะครับ คลิกดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ ดาวน์โหลดมานะครับ มันก็จะได้ example ไว้ เดี๋ยวเรามาเปิดดู เวลาเราเปิดใน ชีตนะครับ Google Sheet เราก็พิมพ์คำว่า Google นะครับอย่าลืมเราต้องล็อกอินก่อนนะครับมุมขวาเนี่ย นะครับพอเราล็อกอินเราจะมีให้บัญชีของเราใช่ไหม เราก็จะมีตัวนี้ครับ จุด9จุดตัวนี้ครับผม เราคลิกดูปุ๊บมันก็จะมีชื่อโปรแกรมชื่อว่าชีตให้เดี๋ยว ผมไปไหนเนี่ย ลองเลื่อนมาดูก่อน นี่ครับ ชีสเติม S ด้วยนะ คลิกเข้าไปเลยครับ มาปั๊บนะครับเดี๋ยวเราทดลองจะสร้างชีตขึ้นมาใหม่ นะครับนักศึกษากดที่เครื่องหมายบวกตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ blank sheet spreadsheet นะครับเรียก spreadsheet นะครับ พอคลิกไปปุ๊บหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ หลักการง่ายๆเลยครับเราจะเริ่มจากการตั้งชื่อมันก่อนมุมซ้ายบนสุดจะมี ไอคอนสีเขียวๆตัวนี้นะครับผม เราก็คลิกที่ชื่อมันนะครับแล้วเราก็ พิมพ์คำว่าอะไรนะ day 1แล้วกันนะครับ day 1 example enter นะครับนี่เรียบร้อยละมันเซฟเลยละมันก็จะมีไฟล์ นะครับอันนี้ยังจะเป็นแบบไฟล์เปล่าๆอยู่เลยนะครับผมมันก็จะมีหน้าตาแบบนี้ครับชีตมัน ก็จะมี ไฟล์นะครับเมนูข้างบนนะครับเยอะแยะ นะครับใช้ได้ส่วนนี้จะเป็นไอคอนหรือเป็นเหมือนกับเราสามารถจะเลือกใช้งานเดี๋ยวผมก็จะแนะนำการใช้งานให้หมดเลยนะครับเอาละ เราจะทดลอง นำเอาข้อมูลที่เราดาวน์โหลดไฟล์มาจาก exercise ไฟล์มาใช้งาน เราคลิกที่ไฟล์ครับผม import นะครับ import เสร็จแล้วเราก็อัปโหลดครับ เนี่ยอัปโหลดตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีคำว่า browse ใช่ไหมครับ browse นะครับนักศึกษาลองดูผมอาจจะดูจะ ทำเร็วไปหน่อยนะครับลองเปิดซ้ำๆหลายๆรอบได้นะครับ แล้วก็คลิกที่ example นะครับ open นะครับ รอนิดหนึ่งแล้วมันจะถามเลยครับว่าไฟล์ที่เราเอามาเนี่ยเราจะเปิดมาเป็นชีตใหม่ไหมหรือทับชีตเดิม ขอแนะนำก่อนนะครับให้เป็น insert new sheet เลยครับ มันจะได้ไม่ต้องทับข้อมูลเดิมครับ แล้วก็ import นะครับรอนิดหนึ่ง เห็นไหมครับไฟล์ example เราก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราตั้งหน่อยอันนี้เป็นตัวอย่างอาจารย์ rename หน่อย rename ได้นะครับ data อย่างเงี้ยครับ เราก็จะเห็นเลยว่าเป็นข้อมูลขึ้นมาเราจะจัดตารางได้นะครับไฮไลท์คลิกค้างไว้แล้วก็คลิก ตรงนี้นะครับ borders นะครับแล้วก็ตีตารางปึ้งนะครับผลที่ได้แหละครับนี่ครับ ข้อมูลเราก็จะตีตารางให้เรียบร้อย บอกอาจารย์ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะจัดให้มันอยู่ตรงกึ่งกลางตรงคะแนนทำได้ไหมได้นะครับคลิกตรงคอลัมน์นี้นะครับ และก็ ลองเลือกเป็นตรงกลางปึ้งนะครับ ก็จะออกมาเป็นตรงกลางอันนี้เหมือนกันครับลองจัดดู คลิก horizontal alignment แล้วก็คลิกให้อยู่ตรงกลางโอเคนะครับ นี่ก็ทำได้ละ อันนี้เราใส่สีเข้าไปได้ไหม นี่ครับไฮไลท์ แล้วก็ที่กระป๋องสีนะครับ เปลี่ยนเป็นสีเขียวดูนี่ ครับผมทำได้เลย เอาละคราวนี้ครับ ถ้าเกิดเราจะเพิ่มข้อมูลตรงนี้ ข้อมูลมันไม่พอใช่ไหมเราอยากจะเพิ่มข้อมูลเข้าไปอีกสัก 2-3 แถว คลิกตรงแถวนี้ แล้วก็คลิก Shift กด Shift ค้างไว้แล้วกดอีกแถวหนึ่งนะครับ จะมีปุ่มดำๆตัวนี้ลากต่อลงมาเลยครับ นี่เพิ่มขึ้นมานะครับ เราก็ใส่ข้อมูลเข้าไปเลยนะครับว่า กนกนะครับ นฤมลก็แล้วกันนะครับนฤมล แล้วก็ จันดี สมอะไรดีนะสมหวังก็แล้วกันนะครับ สมหวัง ใส่คะแนนเข้าไปนะครับ แล้วแต่เราจะใส่เลยนะครับพิมพ์เข้าไปได้เลย พิมพ์เข้าไปได้พิมพ์เข้าไปได้นะครับ
เกณฑ์รุ่นน้องหน่อย
ถ้าเราจะ Copy ข้อมูลนะครับ เราก็สามารถจะ Copy คลิกที่เซลล์
ขนาดเรา
Ctrl C นะครับ Ctrl V วางไว้นะครับ หรือเราจะ Copy ข้อมูลทีละหลาย ๆ อันได้ครับ Ctrl C กด Shift แล้วก็ Shift ค้างไว้นะครับ แล้วก็กด V นี่ครับ เห็นไหมครับว่า ถ้าเราจะแก้ไขข้อมูลนะครับ ตรงนี้ไม่ผ่านใช่ไหมครับเราก็คลิกตรงนี้ก็ได้เหมือนกันลากมานะครับ ไม่ผ่านเหมือนกันก็ได้ แบบนี้ครับ เรียกว่าเราสามารถจะทำงานได้ และถ้าเราจะทำเซลล์นะครับจ้านบอกทำเซลล์ให้หน่อยทำเซลล์เหมือนเดิมนะครับเซลล์นะครับทำได้เหมือนกัน อันนี้ครับเป็นวิธีการอย่างเอาละ หลังจากนั้นเราจะมาทดลองเรื่องของการทำฟังก์ชันดูนะครับ เช่นเราอยากรู้ว่าอยากรู้จำนวนข้อมูล มีทั้งหมดกี่ข้อมูลนะครับ เราก็ใช้เครื่องหมาย แน่นอนครับ ถ้าเรารู้แค่ข้อมูลพวกชีตพวกนี้ว่าคะแนนคนเท่าไหร่ผ่านไม่ผ่านเนี่ยมันยังไม่เพียงพอใช่ไหมถ้ามีคนถามว่าเอาแล้วตกลงมันมีนักศึกษาหรือนักเรียนกี่คนเนี่ย ยากแล้วครับ เราเลยใช้คำสั่งเท่ากับนะครับเนี่ยเท่ากับ COUNT นะครับเขาวงเล็บปิด คลิกตั้งแต่ตรงนี้นะครับ Shift ค้างจนถึงเซลล์นี้ วงเล็บปิด call enter นะครับ เห็นไหมครับ ง่ายนะครับ ถ้าอยากดูค่าเฉลี่ยของคะแนนได้ไหมคะแนนเฉลี่ยแล้วกันนะครับ คะแนนเฉลี่ย นะครับ เราใช้เครื่องหมายเท่ากับ AVERAGE average ตั้งแต่เซลล์นี้จนถึงเซลล์นี้นะครับ วงเล็บปิด พอ enter เห็นไหมครับ average เราก็เลยจะรู้เลยว่าแทนที่เราได้ 11 คนเนี่ยคะแนนเฉลี่ยเขาอยู่ที่ 68.72 ถ้าเราจะใส่เพิ่มเติมเข้าไปอีก เช่นอยากรู้ว่า คะแนนสูงสุดนะครับ สูงสุด เท่ากับนะครับ max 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 ของคะแนนอะไรล่ะ ตั้งแต่คนนี้จนถึงคนนี้นะครับ เราไม่ต้องไปนั่งใช้นิ้วจิ้มหาครับ ใช้ฟังก์ชันนี้หาได้เลย 95 ดูคะแนนต่ำสุดล่ะ คะแนนต่ำสุด ต่ำสุด นะครับ ก็จะใช้คำว่าเท่ากับ min นะครับ วงเล็บ ตั้งแต่คะแนนตรงนี้จนถึงตรงนี้ วงเล็บปิด ก็ enter เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียว จานตีตารางได้ไหมได้ไฮไลท์ครับผม ทำตาราง นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับของหน่วยการเรียนที่ 1 ก็สามารถที่จะ ให้เราได้เรียนได้อย่างง่ายดายนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนลองไปลองทำดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า ครับผม